สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้สาวบุ๋มสิมาตำป่านะคะ ตำป่าร้านสาวบุ๋มกะสิบ่มีหยังค่ะ เหมือนทั่วๆ ไปของทุกร้านนั่นเองค่ะ ตำบักพริกกันเลยค่ะ ตำบักพริกเสร็จแล้วก็ตำบักเขือเทศใส่ลงไปจ้า สองหน่วยของสาวบุ๋มมาตรฐานจ้ะ สาวบุ๋มเป็นคนมักเครื่องหลายจ้ะ บีบบักนาวสดลงไปจ้ะพี่น้องจ๋า บีบบักนาวสดเสร็จแล้วใส่น้ำตาลปี๊บจักหน่อยหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าพันปีสูตรสาวบุ๋มเองจ้า สูตรเนี้ยสาวบุ๋มลืมใส่ผงนัวหรือเปล่าคะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เนื้อจะฉ่ำหวานมาก
ลืมหยังก็อย่าลืมใส่ผงนัวเด้อ นี่ค่ะ เป็นปูสะแหมสดจากทางร้านนะจ๊ะ สาวบุ๋มสิใส่ปูสะแหมสดเท่านั้นค่ะ มันหวานค่ะ นี่ ตำป่าของสาวบุ๋มก็มีหอย มีผักพายลวก มีไอ้หน่อไม้ เสร็จแล้วใส่เส้นหน่อยหนึ่ง ยั่วๆ กันเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อย่ายั่วโดนค่ะ
ตำป่านะคะ
นี่เป็นจั่งใดคะ ตำป่าสูตรของสาวบุ๋มเป็นตาแซ่บบ่จ้า ลูกค้าสั่งบ่เผ็ดเด้อจ้า ตักใส่กล่องส่งลูกค้าจ้า ตำป่าสูตรสาวบุ๋มค่ะ ไม่เผ็ดลูกค้าบอก
ใส่ผักพายจ้ะ ใส่ผักพาย
แต่เม็ดกระถินบ่มีเด้อค่ะ
อะไร ผักกาดจอง
หาบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้า ปกติสาวบุ๋มต้องใส่เม็ดกระถินนำจ้า
เสร็จแล้วค่ะ เมนู
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำป่า